เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่อายุ 14-15 ค่ะ อาการนะคะก็คือมีน้ำมูก มีเสมหะ แล้วก็เป็นมานานเลยค่ะ แล้วก็จนถึงขนาดว่ามีอาการถึงเป็นไมเกรนคือเวียนหัวปวดหัวข้างเดียวนะคะ ภคพรทองผสมค่ะข้าราชการบำนาญค่ะ ตอนนี้อายุ 67 ปีแล้วค่ะ อาการของภูมิแพ้นี่เป็นตั้งแต่อายุ 14-15 แล้วค่ะ เพราะมีอาการที่เป็นน้ำมูกนะคะ แล้วจามนะคะ เจ็บคอเป็นหวัดง่ายนะคะ ด้วยอาการภูมิแพ้เนี่ยค่ะ ก็ส่งผลให้ตัวเองเป็นไมเกรน แล้วเป็นหนักด้วยค่ะ ไปหาหมอเนี่ยนะคะ รักษามาหลายปีเลย ก็เป็นหายหายมาตลอดนะคะ ไม่มีอาการดีขึ้น เราทานยามากๆนะคะ ก็กลัวจะเป็นผลข้างเคียงเรื่องไตนะคะ ก็เลยหันมาศึกษาเรื่องอาหารเสริมในการดูแลค่ะ ไม่อยากทานยามากนะคะ ก็ได้ทานอาหารเสริมมาหลายๆยี่ห้อนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้หายขาดนะคะ ก็เป็นหายหายอยู่นะคะ อาการไมเกรนที่รุนแรงนี่ก็ยังเป็นบางครั้งนะคะ พอดีมีคนมาแนะนำอาหารเสริมก็คือ royal oil ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเราได้รับประทานเช้า 1 เม็ดนะคะ แล้วก่อนนอน 1 เม็ดนะคะ ช่วง 3-4 วันแรกนะคะ จะรู้สึกเลยค่ะว่าสดชื่นนะคะกระปรี้กระเปร่า อาการภูมิแพ้คือน้ำมูกหรือไอหรือเจ็บคอหรือจามเนี่ยนะคะ ไม่เป็นเลยนะคะ ทานต่อมาเรื่อยๆนะคะ อาการภูมิแพ้เช่นปวดหัวข้างเดียวหรือไมเกรนเนี่ยไม่เป็นอีกเลย จนเรารู้สึกว่ามันหายไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้เลยนะคะ ก็ประทับใจมากๆนะคะ ค่ะ ใครที่มีอาการภูมิแพ้ไมเกรนนะคะ ลอง royal oil นะคะ เห็นผลจริงๆค่ะ